สวัสดีครับวันนี้ผมมิตซูสายลุย by แต๊ก Autogallery นะครับผมพบกันอีกเช่นเคยกับการรีวิวนะครับผมและวันนี้ผมจะพาพี่ๆทุกท่านนะฮะมาชมเจ้าไททันตอนเดียวนะครับพร้อมตู้ทึบนะฮะเป็นโปรโมชั่นของเราที่เราแถมให้ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับผมก็คือว่า คันนี้นะครับลูกค้าใช้ในเชิงพาณิชย์เชิงขนส่งหรือว่าใช้รับจ็อบหรืออะไรต่างๆนะก็คือว่าทำเงินได้มากมหาศาลเลยนะครับ ก็สามารถใช้ในทาง Lalamove Grab Flash อะไรอย่างนี้นะครับคือลูกค้าที่ขนส่งนะก็จะนิยมใช้เป็นตอนเดียวตู้ทึบนะครับผมขนาด2เมตรนะครับผมและวันนี้แต๊กจะพามาชมนะครับว่ารถคันนี้แต๊กแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับและมีอะไรที่เป็นพิเศษมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม อย่างแรกนะครับที่จะแถมให้ลูกค้าก็จะเป็นกล้องบันทึกหน้าบันทึกหลังและกล้องถอยนะครับเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยให้ลูกค้ามากยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมเพราะเราใส่ใจและบริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับของลูกค้าเนี่ยเราจัดให้เต็มเลยนะครับผม ถัดมาที่เป็นไฮไลท์ของเราก็เป็นตู้ทึบขนาด2เมตรนะครับภายในก็เป็นไม้อัดให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อการขนส่งที่ดียิ่งขึ้นนะฮะและขนาดอัดบรรจุได้เยอะยิ่งขึ้นนะเพราะเป็นขนาด2เมตรนะครับไม่ใช่ 1.8 นะครับผม ส่วนด้านบนนะครับก็เป็นไฟเบรกและไฟเลี้ยวนะครับก็คือว่าเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าอีกขั้นหนึ่งนะครับจากไฟเบรกรถที่เรามีอยู่แล้วนะแล้วตู้มันสูงแล้วก็แถมไฟแบบนี้ให้ลูกค้าเลยนะครับ แถมเลยได้เราแถมให้หมดนะครับผม และด้านล่างนะครับก็เป็นแหนบนะฮะข้างละ5เส้นนะครับอันนี้ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับผมก็คือว่าจ่ายผ่านบริษัทได้เลยนะครับผมส่วนจดทะเบียนลูกค้าก็สามารถจดเองได้เลยนะครับหรือให้ทางเราจดให้ก็ได้นะครับราคาปกติจากขนส่งเลยนะครับผมก็คือว่าเรามีบริการครบวงจรเลยนะครับผม ส่วนโปรโมชั่นที่ลูกค้าได้รับนะครับก็เป็นโปรโมชั่น ดาว 9,900 นะครับพร้อมตู้ทึบนะครับแต่ไม่พร้อมแหนมนะครับผมก็ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นแบบไหนนะครับก็จะมีโปรดอกเบี้ย0%นาน48งวด โปรส่วนลดลูกค้าเก่านะครับและโปรดาวน้อยกว่านี้นะครับ แล้วก็ โปรไม่ใช้เงินออกรถเลยก็มีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนะแต่ถ้าลูกค้ารับค่างวดไหวโอเคกับค่างวดและลองเอาไปคุ้ม ลองเอาไปเฉลี่ยแล้วมันคุ้มกับสิ่งที่ได้รับก็โอเคจัดไปโปรฟรีดาวเราแถมให้แบบนี้เลยนะครับว่าถ้าเป็นโปรฟรีดาวเนี่ย ค่างวดมันจะสูงนะฮะแล้วยิ่งแถมตู้ทึบด้วยค่างวดจะสูงกว่าเดิมแต่ถ้าลูกค้ารับได้ น้องแต๊กก็จัดให้เต็มที่ลูกค้าไม่ต้องห่วงอย่างที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้เลยนะครับก็บริการด้วยใจใส่ใจทุกรายละเอียดและน้องแต๊กจริงใจบอกตามตรงบอกจริงๆ อัปเดตให้ลูกค้าทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการแต่ง รถการทุกอย่างการตรวจเช็คสภาพรถการล้างรถน้องแต๊กดูให้ดูแลให้ทุกขั้นตอนนะครับผมลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไกลอยู่ที่ไหนน้องแต๊กบริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับและบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเลยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะอยากได้รถไททันตอนเดียวตู้ทึบแบบนี้พร้อมโปรโมชั่นแบบนี้นะครับก็โทรได้ที่ 0612404436 เบอร์นะแท็กโทรได้24ชั่วโมงนะครับผมหรือว่าติดต่อที่ทางเพจ มิตซูสายลุย by แท็กออโต้แกลเลอรี่นะครับโปรแรงจัดเต็มนะครับมีคำนี้ต่อท้ายด้วยนะครับผมและโปร และ มิตซูบิชิโปรแรงที่สุด by มิตซูออโต้แกลเลอรี่สำนักงานใหญ่นะครับผมส่วน TikTok นะครับก็เป็นเซลแท็กมิตซูสายลุยนะครับเรามาดู TikTok กันนะครับเพื่อทำความเข้าใจและทำการรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับรู้จักตัวตนของเซลล์กันมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็น้องแท็กมีเพียงเท่านี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและการหาลูกค้าและบริการลูกค้าให้ดีต่อไปนะครับผมก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ